ในภาคตะวันตกของประเทศไทย เป็นแหล่งผลิตที่สำคัญทางการเกษตร ทั้งพืชและสัตว์ เช่น หน่อไม้รวก หัวปลี มีปลูกมากมายในภูมิภาคตะวันตก กล้วยหอมจากจังหวัดเพชรบุรี ที่ส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น บุกจากจังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงยังเป็นแหล่งขนส่งวัตถุดิบทางการเกษตรไปทั่วประเทศ ทำให้เกิดวิสาหกิจชุมชน SME ทางด้านอาหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยกลุ่มธุรกิจ SME ขนาดเล็ก ยังไม่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้ดีเท่าที่ควร เนื่องจากขาดการวิจัยในการพัฒนานวัตกรรม และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในและต่างประเทศ ทางสวก.ได้เปิดรับข้อเสนอแผนงานวิจัยภายใต้หัวข้อ RAINS for Western Food Valley ที่มุ่งสร้างเครือข่ายบริหารจัดการ และส่งเสริมงานวิจัย ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรและอาหารในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย โดยมุ่งให้เกิดงานวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่
สำหรับโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2559 โดยทางสำนักงานนั้น ได้ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยให้กับสถาบันการศึกษา เพื่อที่จะไปสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการที่เรียกว่าสตาร์ทอัพ หลังจากที่จบโครงการ Food Valley ซึ่งเป็นต้นแบบจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้ว สำนักงานได้มีการให้ทุนวิจัยอย่างต่อเนื่องภายใต้ RAINS หรือ Research and Innovation Network Support โดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยเป็นหลักจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ในการดำเนินงาน RAINS นั้นทางสวก.ได้เปิดรับข้อเสนอโครงการให้กับเครือข่ายสถาบันการศึกษา โดยอาศัยกลไกของภาครัฐ ผู้ประกอบการ และสถาบันการศึกษา เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านอาหารให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ เชื่อว่าสำนักงานสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารผ่านโครงการ RAINS for Thailand Food Valley เพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชน และสร้างความมั่งคั่งให้กับเกษตรกร และผู้ประกอบการในโอกาสต่อไปครับ
ตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสวก.นะครับภายใต้แผนงานโครงการ RAINS for Western Food Valley ซึ่งผมเชื่อว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากต่อไปในอนาคตได้อย่างรวดเร็วนะครับ
โดยทางมหาวิทยาลัยเองก็จะสนับสนุน ในทุกๆเรื่องที่มหาวิทยาลัยทำได้นะครับ รวมถึงจะส่งเสริมให้ บุคลากรนะครับได้นำงานวิจัยที่ผ่านการพัฒนาแล้วนะครับที่เห็นผลแล้วเป็นรูปธรรมนะครับทำให้เขามีความก้าวหน้า ทางวิชาการในลำดับต่อไปด้วย
เราก็สนับสนุนเต็มที่ครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเองเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างความโดดเด่นด้านการอาหารและการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
โครงการ RAINS for Western Food Valley นะครับซึ่งเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอางานวิจัยเนี่ยไปพัฒนา สินค้าเกษตรไปสู่อุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคนะครับโดยใช้งานวิจัยและนวัตกรรมนะครับเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้สินค้าเกษตรในภาคตะวันตกเนี่ยไม่สามารถพัฒนาได้ดีนะครับก็คือเขาขาดเรื่องการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เมื่อเราได้โครงการ RAINS for Western Food Valley นะครับซึ่งเป็นการทำงานที่ เป็นลักษณะของประชารัฐนะครับตามนโยบายรัฐบาลหรือไตรเฮลิกนั่นเองนะครับ หัวข้อวิจัยหลักเป็น 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ healthy food นะครับ ประเด็นที่ 2 คือ cultural food นะครับ จากได้ประเด็นวิจัยของโครงการนี้มาแล้วเนี่ยเราได้ประกาศรับข้อเสนอจากผู้ประกอบการอาหารขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้อง มีการ แชร์งบประมาณนะครับกับสวกนะครับ โดยสวกจะออกงบประมาณ 80% นะครับ ผู้ประกอบการออก 20% นะครับ ซึ่งโครงการนี้ใช้งบวิจัย 6.5 ล้านบาทนะครับ
ซึ่งโจทย์ของเราก็คือการ ที่จะแปรรูปตัวหน่อไม้ และให้ผู้บริโภครับประทานหน่อไม้ที่สด จริงๆ ได้ให้มากที่สุด แล้วก็ เจาะตลาดต่างประเทศนะครับผม
การทำให้เส้นหน่อไม้ไผ่ลวกที่ต้มแล้วเนี่ย มาทำให้แห้งนะคะ การทำให้เส้นหน่อไม้ไผ่ลวกแห้งนั้นเนี่ยกลับคืนรูปให้มีลักษณะ เป็นปกติเหมือนตอนที่ยังไม่ได้แห้ง เพื่อว่าเราจะได้บริโภคได้
เราได้มองเห็นว่าหัวปีในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยไม่มีมูลค่าเลย เราก็เลยต้องการเพิ่มมูลค่าของหัวปีครับ โดยการเอามาแปรรูปเพื่อยืดอายุ
ก็หลังจากที่เราได้รับโจทย์จากผู้ประกอบการทำ group discussion เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวโจทย์ที่ได้ก็คือการพัฒนาซุปหัวปลีให้มีปริมาณของธาตุเหล็กและวิตามิน B12 สูงนะคะ เราเติมตัว ธาตุเหล็กลงไปโดยเลือกโครงสร้างเหล็กที่มีความเสถียรลดการเกิด lipid oxidation หลังระหว่างการเก็บรักษานะคะ ส่วนตัววิตามิน B12 เนี่ยเนื่องจากว่ามีกลิ่นค่อนข้างแรง เราจึงใช้วิธี encapsulate ด้วย maltodextrin เข้าไป แล้วเติมลงไปในซุปหัวปลีก็จะทำให้ได้ปริมาณที่เราต้องการโดยที่ไม่มีกลิ่นนะคะ ผลที่ได้จากงานวิจัยเนี่ยเราได้ผลิตภัณฑ์ที่จัดอยู่ในกลุ่มของ plant protein base ที่มีปริมาณโปรตีน 2,000 มิลลิกรัมนะคะ มีใยอาหารสูง มีธาตุเหล็กและวิตามิน B12 100% RDI per serving
ในเบื้องต้นก็ได้รับการร่วมมือกับทางอาจารย์ได้เข้ามาร่วมงานวิจัยกับทางโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรนะครับหรือว่าบริษัทเพชรบุรีไทยดีเซิร์ตนะครับซึ่งเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลักๆ ก็คือ2ผลิตภัณฑ์นะครับก็เป็นขนมเค้กกล้วยหอมทองอบกรอบนะครับก็ มีการพัฒนาในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์เด่นท้องถิ่นของเพชรบุรีนะครับเข้ามาร่วมในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา
เนื่องจากว่าจังหวัดเพชรบุรีนะคะเป็นจังหวัดที่ มีชื่อเสียงในเรื่องของกล้วยหอมนะคะมี กลุ่มเกษตรกรปลูกกล้วยหอมเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งในการ จำหน่ายกล้วยนะคะมันก็จะมีกล้วยที่ตกเกรดเป็นจำนวนมากนะคะผู้ประกอบการนะคะก็เลยเกิดแนวคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอา สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาพัฒนาต่อภายใต้แนวคิด Zero Waste ได้อย่างไรนะคะเราจึงเกิดแนวคิดที่จะนำกล้วยนะคะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะภายใต้ชื่อว่าเพชรบุรีบานาน่า
คุกกี้ขนมหม้อแกงกรอบนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนคุกกี้นะครับทำเป็นลักษณะตัวเนื้อคุกกี้ให้มีความคล้ายกับตัวขนมหม้อแกงนะครับมีกลิ่นอายของขนมหม้อแกงเพชรบุรีนะครับ
ผู้ประกอบการก็มีความต้องการที่จะ ให้ผลิตภัณฑ์ ที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยค่ะมีส่วนผสมของขนมหม้อแกงอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มคุณประโยชน์นะคะ โดยใช้ในส่วนของใยอาหารจากกากมะพร้าวนะคะ
ขนมหม้อแกงเพชรบุรีตอนนี้แบบว่ามันมีกันเยอะทำกันหลายเจ้าเราจะทำยังไงว่าให้แบบว่าคนแก่หรือว่าคนเป็นโรคเบาหวานทานได้อย่างเงี้ย
แล้วเราก็มาพัฒนานะคะ โดยการใช้น้ำตาลพาราทีนนะคะ ทดแทนกับน้ำตาลโตนด ดังนั้นเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ขนมหม้อแกงเพื่อสุขภาพที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค
เดิมที่นี่นะครับเรามีภูมิปัญญาอยู่ก็คือเรื่องของการแปรรูปบุก เราก็เลยนำภูมิปัญญาตัวนี้มาแปรรูปเป็นเส้น หลังจากขายได้ดีมันก็จะมีโจทย์ที่เกิดจากลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าก็จะถามว่าเอ๊ะ ทำอย่างไรนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์นี้เก็บได้นานขึ้น
ทางนั้นนักวิจัยจึงได้ร่วมกัน ศึกษาถึงวิธีการที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพเส้นบุกให้เป็นเส้นบุกอบแห้งที่สามารถคืนรูปได้นะคะ จนได้เป็นตัวผลิตภัณฑ์เส้นบุกอบแห้งค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสวกนะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมแล้วก็มหาลัยที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่สร้างโครงการแบบนี้ดีๆขึ้นมา แล้วก็ช่วยสนับสนุนทุนนะครับ แล้วก็ช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็ทำงานวิจัยนะครับ
เพราะผมเชื่อว่าเมื่อเรามีแหล่งเงินทุนแล้วครับ SME ตัวเล็กๆเหล่านี้ครับก็จะสร้างผลิตภัณฑ์ร่วมกับนักวิจัยเพื่อที่จะ เกิดนวัตกรรมอาหารดีๆขึ้นมานะครับเพื่อไปต่อสู้กับตลาดโลกในปัจจุบันนะครับผม
ให้ป้าต่อยอดเรื่องหม้อแกงจากตัวเดิมที่ว่าเป็นโบราณก็กลายเป็นว่า เป็นสมัยใหม่ที่ว่าคนแก่เป็นเบาหวานทานได้และก็เพื่อสุขภาพขอขอบคุณสวก.ด้วยจ้ะ
Next step ต่อไปของโครงการนี้นะครับ เราจะ พัฒนาโครงการนี้ ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในต่างประเทศ จากการประสานงานกับผู้นำเข้าในต่างประเทศเนี่ยพบว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศประมาณ 1.4 ล้านคนนะครับ มีความต้องการที่จะซื้อสินค้าอาหารนะครับในประเทศไทยเนี่ยไปบริโภคนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ ready to eat easy to cook นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถผลิต สินค้านะครับที่เป็นอาหารวัฒนธรรมหรืออาหารพื้นบ้านเนี่ย ที่เป็นสะดวกต่อการปรุงทานง่ายรสชาติอร่อยนะครับ ก็จะทำให้เรามีเงินตราต่างประเทศเนี่ยนำเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่สำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ให้เข้มแข็งนะครับเป็นไปตามเป้าหมายของ RAINS for Thailand Food Valley ของสวกและเป็นไปตามเป้าหมายของ ประเทศนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ